ตัวอย่างถัดไปที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับ alarm ในหน้าจอ 5,000 ตัวนี้นะครับ PanelView 5000 เนี่ยจะไม่มีเมนูในการ configure ตัว alarm บนจอเลยนะครับ alarm ทุกอย่างเนี่ยจะถูกจัดการให้เรียบร้อยเนี่ยในตัว PLC เท่านั้น โดยที่ใน PLC เนี่ยผมอาจจะสร้างเป็น routine ขึ้นมาอีก routine หนึ่งว่าเป็น alarm นะครับ แล้วก็ใช้ JSR jump เข้ามาที่ routine นี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 32 เนี่ย ไม่ใช่สิ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 32 หรือเป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ Compact ใหม่กับ L8 นะครับจำเป็นจะต้องใช้ instruction ที่เป็น alarm instruction นะครับ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ alarm ก็คือจะมี alarm สองอย่างให้ใช้ก็คือ alarm ดิจิตอลกับ alarm ที่เป็น analog ผมจะลองยกตัวอย่าง alarm ที่เป็นดิจิตอลให้ดูแล้วกันนะครับ ผมสร้าง tag อย่างเช่นบอกว่า overload alarm overload ด้านหน้าเนี่ยจะต้องมี trigger alarm 1 ตัวสมมติว่าเป็น sim overload alarm นะครับ พวกนี้ใส่ 1 ให้หมดก็ได้นะครับ โปรแกรม disable 0 โปรแกรม enable 1 จากนั้นครับ กดเข้าไปในกล่องคำสั่งตัวนี้ จะมี alarm ให้เซตอยู่นะครับ เช่น condition ของ alarm เนี่ย input เป็น 0 แล้ว alarm หรือเป็น 1 แล้ว alarm severity ความระดับความรุนแรงเป็นเท่าไหร่นะครับ minimum duration ก็คือต้องมี alarm ค้างอย่างน้อยกี่ millisec ถึงจะถือว่ามี alarm จริงๆ shelf duration แล้วก็ max shelf duration ในการที่จะพัก alarm ไว้นะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงแล้วกัน ในส่วนของ message เราก็ใส่ message เข้าไปตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นบอกว่า motor 1 overload alarm นะครับ จากนั้นเท่านี้เองนะครับ เราก็กดโอเค finalize ลองมาดูกันว่าที่หน้าจอจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิด alarm ขึ้นแบบนี้ จะเห็นว่าผมยังไม่ได้ config อะไรเกี่ยวกับ alarm ในจอเลยนะครับ ผมจะ sim alarm ตัวนี้โดยการ toggle in alarm เห็นไหมที่จอจะ alarm ทันทีครับ เห็นไหมฮะมันจะผูกกันกับบล็อกนี้โดยตรงนะ จะมี alarm สีแดงขึ้นทันที เป็น unack ก็คือยังไม่มีใคร acknowledge เรากดเข้าไปเนี่ย ก็จะเจอกับหน้าต่างที่บอกว่า alarm motor 1 overload alarm ที่เรา config ไปเมื่อกี้นี้ จากนั้น operator ก็ต้องกดเครื่องหมายถูกตัวนี้เพื่อ acknowledge ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกติ๊กตรงกลางตรงมันแบบนี้เพื่อให้รู้ว่าอ๋อมีการ acknowledge แล้วนะ นอกจากหน้า alarm ที่เป็นตัวจัดการทั่วไปนะครับ ก็ยังมีหน้าที่เข้าไปกดรูปประแจ ในการ config alarm ตัวนี้ได้ด้วย ว่าจะ disable มันไหมนะครับแต่ตอนนี้เหมือน disable ได้ไหมเอ่ยอาจจะเป็นเรื่อง security นะครับที่ติดอยู่แล้วก็เลย disable ไม่ได้ ตรงหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นการ disable enable alarm อะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการ select นะครับ ถ้าจำไม่รู้ว่าสัญลักษณ์อะไรคืออะไรก็กดตรงนี้ดูนะครับ รูปเมาส์ select all รูปกากบาทก็คือ deselect all ตรงนี้สามารถ apply สามารถโชว์ detail ของ alarm ได้นะครับ เช่นติ๊กตรงนี้เราเลือก detail มันก็จะขึ้น detail ของ alarm นะครับ in alarm time เมื่อไหร่ acknowledge time เมื่อไหร่สมมติเมื่อกี้กด acknowledge ไป acknowledge time ก็จะขึ้นตรงนี้ ตรงหน้า alarm เนี่ยสังเกตมันจะค่อนข้างคับแคบนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแก้ไข display ตัวนี้ Display ของ Alarm เนี่ยเนื่องจากมันเป็นหน้าต่างสำเร็จรูป เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า predefined screen นะครับแล้วก็ไปที่ Alarm Summary ตรงนี้เองเดี๋ยวผมจะขยายให้สุดขอบเลย จากนั้นจะเห็นว่า event time เนี่ยมันแสดงผลไม่เต็มนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปขยายคอลัมน์นะครับนี่ครับเลือกไปที่คอลัมน์แล้วเลือก event time เนี่ยขยายจาก 100 อาจจะขยับไปสัก 120 120 ก็ยังไม่ได้นะครับ สัก 180 180 เนี่ยก็จะโชว์ event ได้เต็มที่นะ ในส่วนของ Alarm Manager ก็คล้ายๆกันนะ มันไม่เต็มอยู่ เราก็จะขยายให้มันเต็ม นอกจาก Digital Alarm เดี๋ยวเราจะลองไปทำตัว Analog Alarm กันบ้างนะครับ อย่างเช่นเป็น Level Alarm นะครับ ตัวนี้อาจจะตรงนี้ไม่ต้องมีแท็กนะครับ เนื่องจากมันเป็นไม่ใช่ Boolean ละ ตัวนี้ผมบอกว่าเป็น Alarm Low Level Alarm Level เฉยๆแล้วกัน
อืม
In ก็คือแท็กนะครับ ใส่ไป สมมติผมบอกว่าเป็น sim level
รอข้าวสุก
เป็น real
อืมคนเดียว
จากนั้นมาตั้งค่าครับว่า level ตัวนี้เราจะตั้งเขาเรียกอะไรเป็น limit ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นติ๊ก low limit อยู่ที่ 20
มันจีบเหรอไม่ได้นะ
high อยู่ที่ 50 Message นะครับ Message ของ high บอกว่า alarm high level Message ของ low บอกว่าเป็น alarm low level จริงๆ ลงลึกได้ถึงละเอียดละเอียดถึง rate of change เลย คือเปลี่ยนแปลงเร็ว คือยังไม่แตะ level ก็ตาม แต่ว่ามี rate of change ที่สูงเนี่ย ก็สามารถเซตให้เป็น alarm ได้เหมือนกันนะครับ ผมเซตคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นสมมติค่าเริ่มต้นเป็น 0 แน่นอนครับ 0 มันต่ำกว่า 20 มันก็จะขึ้น low alarm เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะลองดูนะว่า alarm ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง ก็จะบอกว่า alarm low level นั่นเองเห็นไหมครับ ตอนนี้คอลัมน์เรากว้างขึ้นละก็มองเห็นชัดเจนนะครับ acknowledge ได้ ผมล็อกอินด้วยแอดมินสิว่าจะสามารถ disable alarm นี้ได้ไหม ผมลอง shelf นะครับ เราสามารถ disable ได้นะ ถ้าเป็นแอดมินอย่างเงี้ย อยากจะปิด alarm นี้ ปิดไปถาวรเลย ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถ disable ได้ หรือกลับมา enable อีกครั้งหนึ่งก็ได้ จะเห็นว่าไม่ต้องทำอะไรบนนี้เลยนะครับ ก็คือทำแค่ใน PLC เท่านั้น เดี๋ยวจะลองซิมเป็น high alarm นะ ไปที่ 60 ขึ้นมาละ alarm high level เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับตัวนี้ และหน้าต่าง alarm นี่ถือว่าดูดีดูทันสมัยทีเดียว งั้นก็จบเรื่อง alarm เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ alarm ทุกอย่างจะถูกจัดการให้เรียบร้อยเนี่ยในตัว PLC เท่านั้น